แม่นะเป็นคนไทยเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็เคยมีแฟนเคยมีสามีเนี่ยเป็นคนหลวงพระบางเนาะแล้วก็อยากตามหาลูกชายคนชื่อโจ บ่ได้เจอลูกชายนะสิบหกปีเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าสามีของเพิ่นน่ะอยู่แขวงหลวงพระบาง ขายของอยู่ตลาดมืดอีหยังประมาณนี้เนาะไปอยู่กับคนชื่อนี้ กับแรมลูกพ่อใหญ่เกี้ยงเนาะพี่น้องซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวบ่าวพรจะให้พ่อแม่พี่น้องฟังนำกันเนาะ
พี่อยากจะตามหาลูกชายพี่ชื่อน้องโจ พี่บ่ได้เห็นลูกพี่ประมาณยี่สิบหกปี คิดว่าลูกชายพี่จะอายุประมาณยี่สิบหกปีค่ะ พอตามให้พี่ได้บ่ เพิ่นอยู่หลวงพระบางในตลาดมืดค่ะ มีคนอยู่ พี่ไปมีแฟนอยู่ฝั่งลาวแล้วพี่ข้ามมาอยู่ไทย พี่บ่ได้เจอลูกชายพี่ แต่พี่ฮู้ข่าวว่า ไปอยู่หลวงพระบาง ขายของในตลาดมืด ชื่อน้องโจค่ะ และไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องทั้งพ่อเพิ่น พี่ก็เลยอยากจะทักทายว่าพอตามหาลูกชายพี่ได้บ่ จึงได้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อ พี่เป็นคนไทย พี่คนอุบล พี่ได้ไปอยู่ฝั่งลาว แล้วก็มีลูกชายผู้หนึ่ง แต่พี่ข้ามมาอยู่ไทยนานแล้ว ลูกพี่ปะปัจจุบันนี่น่าจะประมาณอายุยี่สิบหกปี คิดว่าเด้อ เพราะว่าพี่จากมาแต่เพิ่นน้อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฮู้ว่าอยู่หลวงพระบางตลาดมืด ไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องทั้งพ่อเพิ่นนะคะ พี่ก็เลยอยากรู้สึกอยากตามหาลูกชายพี่ พอซอยพี่ได้บ่ ชื่อน้องโจค่ะ อยู่ในตลาดมืดค่ะ เขาว่าอยู่มุมตลาดค่ะ คนที่เขาแนะนำมาเขาเคยไปอยู่นำญาติพี่น้อง ขายของก็เป็นร้านขายของชำใหญ่เลย แต่ไม่รู้ขายเสื้อผ้าหรือขายของชำ เพราะว่าพี่ก็บ่ได้ไปเห็นเนาะ แต่ว่าคนที่เขาแนะนำว่าเข้าไปในตลาดมืด ไปถามหาผู้คน ผู้คนก็จะบอกเลยว่าอยู่มุมตลาดนั่นละ บ้านเขาหลังเบ้อเร่อเลย อยู่มุมตลาดถามหาคนชื่อนี้ชื่อนี้ พอเพิ่นชื่อลุงเกี้ยง คนที่เอาลูกชายพี่มาเลี้ยงคนแรก ชื่อลุงเกี้ยง แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วค่ะ พอเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นก็ให้ลูกชายพี่มาอยู่กับลูกเพิ่นอีกเทื่อนึงค่ะ พี่ก็สอบสวนเรื่องราวมาดีพอ พี่ก็เลยมาติดตามเจ้า ให้เจ้าตามหาลูกชายให้พี่ จั่งใดก็ขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะ พอตามได้อยู่บ่
โอเคเนาะพี่น้องก็คือที่เพิ่นเอ่ยมาแหละเนาะก็คืออยากตามหาลูกชายคนชื่อโจเนาะอยู่ตลาดมืดหลวงพระบางเนาะพี่น้อง ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องคนใดอยู่แถวๆนั้นหรือว่าฮู้จักตลาดนั่นก็ไปส่งข่าวให้เด้อเพราะว่าผู้เป็นแม่นี่อยากตามหาอยากส่งข่าวส่งข่าวหาลูกเนาะว่าเป็นจังใดตอนนี้กินอยู่จังใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าห่างหายกันนานซะเหลือเกินเนาะสิบหกปีเนาะพี่น้องบ่เป็นธรรมดานะบางทีเผลอๆนี่ลูกเพิ่นอาจจะสร้างครอบครัวแล้วก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องคนใด ที่ฮู้ตลาดนั่นหรือว่าฮู้ชื่อที่เพิ่นเอ่ยมานี่ก็ไปส่งข่าวให้เพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าพ่อพี่น้องคนใดอยู่บ้านใกล้ก็อ่าฝากแชร์คลิปนี้ไปหลายๆเนาะพี่น้องเพื่อว่าให้อ่าลูกกับแม่ได้พ้อกันได้คุยกันหั้นนะเนาะซึ่งจังใดจังใดก็บ่พรก็จะช่วยเพิ่นประกาศตามหาลูกชายเนาะเห็นบ่เห็นก็ว่ากันอีกทีเนาะพี่น้องบ่พรคิดว่าน่าจะเห็นเนาะพี่น้องเพราะว่ารายละเอียดชัดเจนดีปานนี้น่าจะเห็นบ่เฮิงดอกเนาะประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนอ่ะบางทีก็บ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะคือบ่พรประกาศแต่ละเคสนี่ก็พ้อได้พี่น้องพ้อหลายเคสละเคสแบบนี้แหละเนาะแต่บางทีบ่พรก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอออกมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเนื่องจากเวลาบ่พรนี่บ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องก็คือตอนนี้ก็ยังมีเคสหลายๆเคสเรื่องตามหาคนเนาะจังใดๆบ่พรก็จะทยอยทยอยประกาศตามหาให้เด้อเนาะถ้าว่าเคสใดที่บ่พรยังบ่ทันได้ประกาศก็รอก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันนี่มีหลายได้พี่น้องเอ้ยอ่าคนที่อยากให้ตามหาพี่น้องอยากให้ตามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มีหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะไปแล้วสบายดีสวัสดี